กว่าจะมาถึงวันนี้ แม่หมูพิมพ์ผกาเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวที่เก่งมาก จนลูกชายโตมาโด่งดังมีเงินทองมากมาย หากใครที่เป็นแฟนคลับของหนุ่มนายนภัทรและแม่หมูพิมพ์ผกามาตั้งแต่น้องนายนั้นยังเป็นเด็กน้อยอยู่ ก็น่าจะพอทราบกันดีอยู่แล้วว่า แม่หมูพิมพ์ผกากับน้องนายนั้นมีความสนิทสนมกันมาตั้งแต่น้องยังเด็ก แม้จะไม่มีการเปิดเผยเรื่องราวของคุณพ่อน้องนายมากนัก แต่ที่สังคมออนไลน์และแฟนคลับทราบกันดีก็คือ แม่หมูเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่เลี้ยงน้องนายมาด้วยตัวคนเดียวอย่างเข้มแข็งและอดทน แถมยังเลี้ยงดูน้องนายออกมาอย่างดีจนโตมาเป็นหนุ่มหล่อที่มีคุณภาพอย่างมาก สุดท้ายก็เข้าสู่วงการเป็นนักแสดงระดับแถวหน้าของเมืองไทย มีชื่อเสียงและเงินทองไหลมาเทมามากมาย แถมยังได้ควงคู่เป็นแฟนกับนางเอกสาวระดับตัวท็อปอย่างใบเฟิร์นพิมพ์ชนกอีกด้วย โดยตั้งแต่น้องนายยังเด็กแม่หมูก็จะคอยดูแลเคียงข้างตลอด สองแม่ลูกคู่นี้จะไปไหนก็ไปด้วยกัน ไม่ว่าจะไปทำงานหรือไปเที่ยว หรือทำกิจกรรมใดๆก็ตาม เรียกได้ว่ามีนายต้องมีแม่หมู มีแม่หมูก็ต้องมีน้องนาย แม้ในช่วงนี้จะมีเรื่องราวดราม่าที่ออกมาให้แฟนคลับได้ใจหาย แต่ก็หวังว่าทุกอย่างจะถูกเคลียร์กันให้เข้าใจได้ดีเหมือนเดิม